จิตประภัสสรผ่องใสได้เพราะไม่มีราคะโทสะโมหะจรเข้ามา จิตของพระอรหันต์ขีณาสพก็เป็นเช่นนั้น ท่านจึงกล่าวบรรลือสีหนาทได้ว่าไม่มีความหวั่นไหว ต่อกิเลสอารมณ์ใดๆมันเกิดขึ้นได้ในขณะนั้นมันก็ดับลงในขณะเดียวกันเช่นกัน เพราะจิตของพวกท่านรู้ทัน ที่ท่านเห็นท่านรู้นั้นมันไม่ใช่เห็นด้วยความคิดแต่เห็นการเกิดดับด้วยปัญญา ปัญญากับความคิดมันคนละอย่างกัน คนส่วนใหญ่ปุถุชนคนอย่างเราๆพอเข้าปฏิบัติธรรมหรือทำสมาธิทีไรสิ่งที่มันจรมาแล้วเราหลงเข้าไปยึดเพราะยังไม่มีสติรู้เท่าทันนั่นก็คือราคะโทสะและโมหะทั้งสามอย่างนี้มันจะจรมาอย่างเยอะแยะตรงนี้แหละผู้ปฏิบัติใหม่จะแยกแยะไม่เป็น แล้วหลงเข้าไปยึดเข้าไปคิดสุดท้ายก็เข้าใจผิดไปกับมัน ถ้าเป็นอย่างนี้ทำอย่างไรก็ไม่ได้ดีไม่สงบหรอกเพราะกิเลสมันรู้ทันเราแต่เรารู้ไม่ทันมัน มันรู้ว่าเรารักรู้ว่าเราชอบอะไร มันก็จะแสดงสิ่งนั้นขึ้นมาให้เห็นสุดท้ายก็จะหลงทางไปกับมัน ความลึกซึ้งความละเอียดก็มีทั้งเบื้องต้นเบื้องกลางและเบื้องปลายกิเลสมันก็มีอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด อย่างหยาบนี้ปุถุชนคนทั่วไปอย่างเราๆก็ยังพอเห็นก็ยังพอสัมผัสได้แต่พออย่างกลางลึกเข้าไปนี่จนไปถึงอย่างละเอียดเมื่อถึงตรงนี้แหละเราจะเสียท่าให้กับมัน ฉะนั้นเราจำเป็นต้องฝึกสติภาวนาให้มากยิ่งมีมากจิตก็ยิ่งฉลาดฝึกจากสติธรรมดาจนกลายเป็นมหาสติมันก็มีสามส่วนเหมือนเหมือนกันคือมีเบื้องต้นอย่างกลางและอย่างละเอียดยิ่งเข้าถึงความละเอียดได้มากเท่าไหร่ ยิ่งรู้เท่าทันกิเลสได้มากเท่านั้น หากท่านใดลงมือปฏิบัติแล้วแล้วพูดว่าฉันไม่มีบุญวาสนาหรอก ฉันสู้ไม่ไหว ทำไปก็ไม่ได้ไม่เห็นอะไร ใจเกิดความท้อแท้ไม่อยากสู้ นั่นแหละคือสภาวะของกิเลสผู้นั้นตกเป็นทาสของกิเลสโดยไม่รู้ตัว อย่างเช่นฝึกปฏิบัติไปเกิดความฟุ้งซ่านหรือเจ็บปวดตามร่างกายใจก็หลงเข้าไปปรุงกับอาการที่ปรากฏขึ้นนั้นแล้วหลงไปสำคัญว่าอาการที่เกิดขึ้นมานี้มันทำให้เราไม่สงบ เมื่อใจอยากได้ความสงบก็สู้กับอาการฟุ้งซ่านความเจ็บปวดไม่ไหว ผู้ปฏิบัติจึงถอยออกมาแล้วก็เลิกล้มไปก็มี แต่ถ้าหากเราเปลี่ยนความเข้าใจในขณะนั้นเห็นความเจ็บปวดก็ดูมันไปศึกษามันไปเรียนรู้มันไป ว่าใครเป็นคนเจ็บระหว่างกายกับใจ กายเจ็บหรือใจเจ็บควรดูมันดีๆดูมันให้เห็น ถ้าอาการเจ็บปวดทางกายปรากฏขึ้นถ้าหลงเอาใจไปยึดแล้วปรุงแต่งต่อมันก็จะทำให้เราทนความเจ็บปวดไม่ไหว สุดท้ายเราก็แพ้ทางกิเลสมัน แต่ถ้าเราเอาสติกำกับแล้วบอกกับใจว่า อาการเจ็บอาการปวดนั่นแหละคือทุกข์ทุกข์ที่เกิดขึ้นกับกายมันเป็นปรมัตถธรรมเราควรเรียนรู้และยอมรับ ว่ากายนี้มันเจ็บมันปวดเป็นเรื่องธรรมดา เอาสติกำกับใจไว้ให้มันอยู่กับปัจจุบันธรรมกายเจ็บกายปวดก็ปล่อยให้มันเจ็บมันปวดไป เราก็นั่งดูมันอยู่อย่างนั้นเพ่งจดจ่อมันอยู่อย่างนั้นแต่อย่าเอาความคิดเข้าไปปรุงแต่งเป็นเด็ดขาด เราควรเป็นผู้รู้ผู้ดูเฉยๆเมื่อสมาธิจิตมันแนบแน่นเข้าหากันแล้วใจมันก็จะค่อยๆคลายวางจากอาการเจ็บปวดนั่น พอมันวางจากความเจ็บปวดแล้วไม่ยึดติดยึดมั่นแล้วมันก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าไปสู่ความสงบพอมาถึงตรงนี้แหละความเจ็บปวดมันหายไปหมดเลยมันโล่งมันเบาสบาย เมื่อความสงบเกิดขึ้นกับใจใจมันก็จะค่อยๆพิจารณาธรรม ตรงนี้แหละเหมือนอย่างที่ท่านผู้รู้ท่านได้กล่าวไว้ว่า เมื่อใจเคลื่อนเข้าสู่ความสงบผู้รู้ก็จะปรากฏตัว แต่กว่าว่าใจจะเข้าไปสู่ความสงบได้นั้นมันจะมีการต่อสู้กันยื้อกันกับกิเลสมากพอสมควร มันต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดของใจเราด้วยหากอ่อนแอเหยาะแหยะเราก็เสร็จมันทันทีใจนี้ต้องใจใหญ่เป็นมหาใจ การที่จะเอาชนะจิตใจของตนได้นั้นมันเป็นเรื่องยากเป็นสิ่งที่ทนได้ยากแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีทางทนได้เลยเราจะต้องทำกำลังใจให้เราเอาชนะหมู่มารให้ได้ตายเป็นตายต้องบอกกับใจอย่างนั้นถ้าตายไปกับกิเลสมันก็เสียศักดิ์ศรีกับการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ครั้งหนึ่งถ้าจะตายก็ต้องตายไปกับธรรมตายไปกับความดีที่เราทำนี่แหละ ต้องเขียนบอกใส่หัวใจของเราไว้อย่างนั้นมันจะเกิดความอาถรรพ์กล้าเผชิญ เพราะธรรมะมันอยู่ฟากตาย หากรักตัวกลัวตายไม่มีทางที่จะเกิดเรื่องหลวงปู่เล่าว่าได้เดินจาริกมาจากทางภูปังวันนั้นเป็นเวลากลางวัน ด้วยอากาศที่ร้อนอบอ้าวหลวงปู่จึงนั่งพักอยู่กลางลานดินกว้างบริเวณแถบนั้นมันเป็นป่าโปร่ง ระหว่างที่หลวงปู่นั่งพักเหนื่อยอยู่นั้น หูก็ได้ยินเสียงเสือร้องคำรามซึ่งก็ดังอยู่ไม่ไกลจากที่พักของท่านเท่าใดนัก หลวงปู่คำคณิงท่านก็แปลกใจอยู่ว่าทำไมเสือมันออกมาหากินในป่าโปร่ง ทั้งๆที่แถบนี้ไม่มีสัตว์ป่าพอที่จะให้มันล่าเลยและแถวนี้ก็อยู่ไกลบ้านคนมาก หลวงปู่นั่งเหลียวหน้าเหลียวหลังมองหาต้นทางของเสียงว่ามันซ่อนตัวอยู่ในจุดใด ไม่นานเจ้าเสือเจ้าของเสียงมันก็ปรากฏตัวออกมาจากราวป่าให้เห็น เมื่อพญามัจจุราชปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าก็เห็นว่ามันเป็นเสือโคร่งตัวขนาดใหญ่ยาวประมาณเก้าศอกตัวของมันอ้วนกลมสมบูรณ์ ไม่ใช่เสือผอมเสือหิวเสืออดอยาก มันมีอาการแสดงแห่งความดุร้ายและก็ชาญฉลาดพอตัวมันเดินย่องออกมาจากราวป่า พูดถึงการย่องของเสือกับแมวนี้มันช่างไม่ต่างกันเท้าที่เหยียบพื้นของมันนั้นเบามากหากว่ามันจะกระโจนเข้าประกบเหยื่อของมันนั้นไม่มีทางที่จะร่วงรู้มาก่อนได้อย่างแน่นอน เจ้าเสือตัวนั้นพอมันเห็นอาตมาเหลียวมองไปสบตามันพอดีทั้งคนทั้งเสือจ้องตากันอยู่ชั่วขณะหนึ่งในตอนนั้นเสือมันมาทางด้านซ้ายมือ พอจ้องตากันสักพักเจ้าเสือตัวนั้นมันก็หมอบลงไม่ใช่ว่ามันหมอบมันยอมหรือมันทำความเคารพนะแต่มันหมอบเตรียมที่จะกระโจนใส่เหยื่อของมัน เมื่อเห็นเช่นนั้นอาตมาก็หันหน้าเผชิญกับมันเลย ในใจก็นึกว่ามันคงจะหิวละสิท่ามันคงเห็นอาตมาเป็นอาหารของมัน เมื่อเป็นเช่นนั้นอาตมาก็ค่อยๆหลับตาลงแต่หลับไม่สนิทนะหลับแค่เพียงทำตาลีๆพอให้มองเห็นมันได้ ก็คอยดูสิว่ามันจะทำอะไรกับอาตมาต่อไป พูดถึงใจของอาตมาในตอนนั้นมันไม่มีความรู้สึกกลัวเจ้าเสือตัวนั้นเลยแม้จะรู้ว่าหากมันกระโจนเข้ามาคาบคอ ความตายมันมาจ่ออยู่ตรงหน้าของเราแล้ว เอ้าตายก็ตายสิใครเขาในโลกนี้ต่างก็พากันตายทั้งนั้นจะป่วยตายใจขาดตายตกเหวตายนอนหลับตายหรือถูกทำร้ายจนตาย เออมันก็ตายเหมือนกันมันผิดกันตรงที่วิธีการตายเท่านั้น ในเมื่อได้คำตอบเป็นคำตอบเดียวกันแล้วเราจะไปกลัวอะไรกับมัน หลวงปู่คำคณิงก็ปิดเปลือกตาลงอย่างสนิทไม่มีความทอดอะไรในกายไม่มีความเสียดายอะไรกับร่างนี้กายนี้ ยกเอามรณานุสติมาเป็นกรรมฐานคือลำลึกถึงความตายในขณะที่กำลังเดินลมหายใจอยู่ เป็นการลำลึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ดูลมหายใจที่มันเข้าที่มันออกจดจ่ออยู่อย่างนั้นว่ามันจะหยุดเดินตอนไหน หยุดเมื่อไหร่เราก็ไปจากร่างนี้เมื่อนั้น ในตอนนั้นจิตก็ค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่ความสงบแต่หูก็ยังได้ยินเสียงอยู่เจ้าเสือใหญ่ตัวนั้นมันเดินเข้ามาพร้อมกับส่งเสียงคำรามขู่ หลวงปู่คำคณิงท่านก็เล่าว่าพอรู้ว่าเสือเข้ามาประชิดตัวท่านก็หลีตาดูมันอยู่ครู่หนึ่งใจของท่านก็ไม่มีความนึกกลัวเลยเพียงแต่มีความสงสัยในจริตกิริยาของเสือตัวนี้ว่ามันจะเอาอย่างไรกับอาตมา ก็นั่งหลับตาเจริญสติไปเรื่อยๆอยู่อย่างนั้นเจ้าเสือมันก็มาดมตามแข้งตามขาบางทีมันก็มาดมที่บ่าดมที่หน้าบ้าง กลิ่นของสัตว์กินเนื้อนี้มันเหม็นสาบสางจริงๆ แต่จมูกได้กลิ่นหูได้ยินเสียงตาได้เห็นรูปแต่ไม่ได้ปรุงแต่งต่อใจก็รอแต่จังหวะให้เสือมันกินเราเท่านั้น ในตอนนั้นอาตมาก็ภาวนาไปเรื่อยๆจนใจเป็นปกติคือปกติอยู่กับปัจจุบันธรรมไม่วอกแวกหวั่นไหวไหลไปกับสิ่งที่อยู่ภายนอก คำบริกรรมควบคู่ไปกับลมหายใจนั้นก็มีแต่คำว่าพุทโธสองคำเท่านั้น นี่เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเป็นคาถารวบยอด คือพระธรรมทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์มันก็ย่อลงรวมมาอยู่ในพุทโธนี่แหละ หลวงปู่บอกว่าอาจารย์ท่านไหนที่ได้กล่าวว่าคำว่าพุทโธนั้นไม่ได้มีในพุทธบัญญัติผู้ใดบริกรรมพุทโธนั้นผิด เออจะผิดหรือไม่ผิดก็ให้มันมาลองดูก่อนลองดูสิว่าอยู่ต่อหน้าเสืออยู่ต่อหน้าความตายอย่างนี้มันจะเอาอะไรมาเป็นที่พึ่ง เมื่อจิตใจลมหายใจแนบแน่นกับพุทโธเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเสือสางคางแดงภูตผีปีศาจหรือสัตว์ที่ดุร้ายทุกชนิดในป่ามันก็ต่างพากันหวาดหวั่นกับคำว่าพุทโธสองคำนี่แหละ เจ้าเสือโคร่งตัวใหญ่ตัวนั้นพอมันเข้ามาใกล้อาตมามันก็หยุดยืนจังก้าในระยะประชิดแบบที่ว่าหน้าชนกัน แต่ก็ไม่เห็นว่ามันจะทำอะไรอาตมาสักทีจะกินก็ไม่กินให้มันรู้แล้วรู้รอดไป เมื่อเห็นว่ามันไม่ทำอะไรจึงลืมตามาเผชิญหน้ากับมัน พออาตมาลืมตาทั้งเสือทั้งคนต่างก็จ้องหน้ากันใบหน้าของเจ้าเสือตัวนั้นมันอยู่ห่างจากอาตมาแค่เพียงศอกเดียวเท่านั้น บัดนี้ความตายมันอยู่แค่เอื้อมอาตมาก็จ้องดูในตาของมันอย่างไม่หวั่นไหว เสือและคนจ้องดูตากันสักพักจู่ๆเจ้าเสือตัวนั้นมันก็รีบหมอบลงทันทีอาตมาก็นึกขำอยู่ในใจว่า เออมันก็ไม่แน่จริงนี่หว่านั่งอยู่เฉยๆรอให้มันจัดการมันก็ไม่ทำอะไร อาตมาก็หลับตาลงอีกครั้งก็ได้ยินเสียงมันเดินอ้อมอาตมาอยู่รอบหนึ่งเจ้าเสือตัวนั้นมันก็ร้องขู่คำรามอยู่เรื่อยๆบางทีมันก็หยุดเดินแล้วเอาหางมาแหย่ที่เอวข้างซ้ายของอาตมา มันก็ทำหยุกหยิกหยุกหยิกคล้ายๆกับคนเอามือมาจี้ที่เอวอาตมาจนแทบจะกลั้นหัวเราะไม่ไหว เพราะมันจักกะจีเกินที่สุดจะทนแต่ก็ข่มใจยับยั้งปากเอาไว้ได้ทันจึงไม่มีอาการหัวเราะออกมาก็นั่งเฉยๆเหมือนกับตอไม้อยู่อย่างนั้น เสือตัวนี้มันก็เล่นพิเรนดีแท้ๆเหมือนกับว่ามันรู้จุดอ่อนของคน อาตมาก็พยายามวางเฉย ไม่ให้จิตใจเคลื่อนไปสู่อารมณ์ใดๆทั้งนั้นก็ใช้คำว่าพุทโธนี่แหละบริกรรมไปเรื่อยๆ จนจิตใจกลับมานิ่งสงบอีกครั้งพอเราสงบเจ้าเสือมันก็เหมือนได้ใจมันก็เดินอ้อมมาทางหน้าอาตมาแล้วมันก็คำรามเสียงใส่ เสียงมันดังจนแทบแก้วหูอาตมาจะดับก็ดูคล้ายๆว่ามันจะโกรธนั่นแหละที่มันไม่สามารถใช้ตบะของเสือเอาชนะตบะของอาตมาได้ ความนิ่งเฉยแบบพระพุทธเจ้านี้มันคือของดีจริงๆสามารถเอาชนะสิ่งชั่วร้ายได้ โดยเฉพาะเอาชนะจิตใจของตัวเอง เมื่อมันมาดมมาเลียก็แล้วเอาหางมาแหย่เอวก็แล้ว มาร้องกันโชคใส่หน้าก็แล้วก็ยังเอาชนะลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าไม่ได้ เสือตัวนั้นมันเลยหันหลังให้อาตมา แล้วเอาตีนคุ้ยเขี่ยตะกุยดินตะกุยก้อนหินกระเด็นกระดอนมาใส่อาตมาหินก้อนเล็กก้อนใหญ่ มันกระเด็นมาใส่อาตมาราวกับว่ามีคนเอาก้อนหินมาขว้างยังไงอย่างนั้น และมีก้อนหินขนาดเขื่องก้อนหนึ่ง มันก็กระเด็นมาติดที่หัวคิ้วของอาตมาทำให้คิ้วแตกเลือดอาบแดงฉานเต็มใบหน้า ในขณะนั้นจิตของอาตมากำลังจะเคลื่อนไปสู่ความโมโห บวกกับความเจ็บปวดที่โดนก้อนหินปาใส่แต่ใจที่ยังคงสมาธิอยู่มันก็ตัดวงจรเหล่านั้นได้อย่างเฉียบพลัน เกือบจะโมโหใช้ฤทธิ์จัดการเจ้าเสือตัวนั้นแต่กระแสแห่งธรรมกระแสแห่งเมตตามันก็สกัดหน้าไว้ได้ทันจึงได้บอกกับเจ้าเสือตัวนั้นว่า เจ้าเสือเอ๋ยชาติก่อนเอ็งกับข้าคงเคยก่อเวรก่อกรรมร่วมกันถ้าชาติปัจจุบันนี้เอ็งต้องการจะเอาคืนเอ็งก็เอาเถอะอย่ามาขว้างปาก้อนหินใส่อย่างนี้จะกินก็รีบกินเถิดข้าไม่ถือสาเอ็งหรอกแต่อย่ามาขว้างปาก้อนหินใส่พระสงฆ์อย่างนี้เอ็งจะเป็นบาป แต่ถ้าหากไม่มีเวรมีกรรมต่อกันเอ็งก็ไปเสีย พอมันได้ยินเสียงอาตมาพูดเจ้าเสือตัวนั้นมันก็ตกใจกลัวกระโจนวิ่งเข้าป่าไปอย่างรวดเร็ว มันวิ่งเตลิดเปิดเปิงไปราวกับวิ่งหนีตายอย่างไงอย่างนั้น พอเจ้าเสือไปแล้วอาตมาก็ได้รับความเจ็บปวดเป็นอย่างมากรู้สึกว่าแผลที่ใบหน้าตรงหัวคิ้วนั้นมันจะลึกไปจนถึงกระดูก แต่จิตใจก็ไม่มีความโกรธเคืองให้มันแต่อย่างใด ก็ถือว่าชดใช้หนี้กรรมเก่ากันไป จบแล้วก็จบกัน เจ้ากรรมนายเวรมาติดตามทวงหนี้แล้วก็มาเจอกันอยู่ตรงนี้พอดีเราก็ต้องชดใช้เขาไปตามระเบียบนั่นแหละเสร็จแล้วก็แผ่เมตตาให้กับเขาใจที่ไม่ได้ถือโกรธนี่มันเบาสบายจริงๆถ้าหากว่าเราไปแบกโกรธไว้ มันก็ไม่ต่างจากอะไรที่เราไปแบกถ่านไฟร้อนๆมันมีแต่จะแผดเผาตัวเราให้มอดไหม้ วางมันลงเสียได้ใจมันก็ไม่เป็นทุกข์ ดูสิพระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้ลึกซึ้งได้ถึงขนาดนั้นมันจะต้องจัดการจิตใจของตัวเองได้อย่างเฉียบพลัน เมื่อแผ่เมตตาจิตส่งไปให้มันแล้วก็อโหสิกรรมให้มันขอให้กรรมเวรสิ้นสุดต่อกันเพียงแค่ชาตินี้ชาติเดียวจะไม่ก่อสารต่อกรรมอีกมันก็จบเท่านั้น อาตมาไม่ได้ห้ามเลือดก็ปล่อยให้มันไหลอยู่อย่างนั้นเลือดมันก็ไหลผุดๆออกมาอยู่นานพอสมควรไม่นานเลือดมันแห้งมันก็หยุดไหลไปเอง ความเจ็บปวดเวทนาทางกายที่ปรากฏขึ้นนั้น ใจจะไปห้ามมันไม่ให้ปวดก็ไม่ได้มันอยากปวดก็ปล่อยให้มันปวดไป อาตมาก็นั่งหลับตาทำสมาธิต่ออยู่อย่างนั้นจนข้ามคืนไปเป็นอีกวัน เลือดที่ไหลออกมามันแห้งรุ่งเช้าก็ค่อยๆมานั่งแกะออกทีละนิด ใจก็นึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานตอนที่เสือมันเอาหางมาแหย่เอว ความเจ็บปวดจากโดนก้อนหินหรือความกลัวที่มันมาคำรามใส่ใจของอาตมามันทนได้อย่างสบาย แต่ตอนที่มันเอาหางมาแหย่มันจักกะจีนี่ มันแทบจะทนไม่ไหวใจจะขาดเอาเสียให้ได้ ถ้าหากว่าตอนนั้นเราทนไม่ไหวหัวเราะร้องกากออกมา ก็ไม่รู้ว่าเสือมันจะทำประการใด นั่นแหละที่อาตมาครั้งหนึ่งเคยเลือดตกยางออกกับเจ้าสัตว์หลาย ไม่ได้เลือดตกยางออกเพราะมันมาขบมากัดดอก มันมาขว้างก้อนหินใส่เฉยๆในกรณีที่อาตมานั่งนิ่งๆไม่ไหวติงนั้นไม่สนใจกับการยั่วยุของมันแสดงว่าเสือมันมาลองใจ มันคงจะรู้ด้วยแหละว่าอาตมาเป็นพระผู้เจริญศีลภาวนา ไม่งั้นมันคงมาขบคอกัดกินไปแล้ว นี่แหละนักภาวนาหรือว่าพระธุดงค์การไปอยู่ดงอยู่ป่าพยันอันตรายมันมีอยู่รอบกาย เผลอใจเมื่อไหร่มันก็อาจจะตายได้ทุกเมื่อตำรับตำราที่เรียนท่องจำกันมานี่ถ้าอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้สติไม่ได้ฝึกมาดีรับรองว่าหลงลืมกันหมด จะเก่งคาถาจะเก่งฤทธิ์จะเก่งตำราก็ต้องใช้สติกำกับควบคู่ไปด้วยกันหากกิเลสมันแทรกมาทันไม่รู้เท่าทันมันนั่นแหละอันตราย ตำราเปรียบเหมือนแผนที่เมื่อคลี่กางออกดูแล้วแต่ขาไม่ยอมก้าวมันก็เป็นได้แค่เพียงกระดาษเปล่าเท่านั้นไม่มีความหมายอะไร เพราะการที่นักภาวนาจะเข้าไปถึงสภาวะธรรมนั้นมันต้องใช้ใจใช้สติคือการลงมือปฏิบัติเท่านั้นถ้ากางตำราออกแต่ไม่ลงมือทำมัวแต่กราบไหว้ร้องขออยู่นั่นกราบไปเถอะขอไปเถอะ ขอไปจนตายจนเกิดชาติใหม่ตายแล้วตายเล่าก็ไม่มีทางที่จะได้เห็นสภาวะธรรมนั่นดอก ตำราเป็นของภายนอกศึกษาตำราแล้วเอามาพิจารณาภายในนี่ตรงนี้ปริยัติและปฏิบัติเกิดขึ้นแล้วเมื่อลงมือทำควบคู่กันไปก็เป็นปฏิเวกผลย่อมได้เกิดขึ้น มันก็เปรียบเสมือนนักเดินทางที่มีแผนที่อยู่ในมือกางแผนที่ออกอ่านแผนที่จนจบจนเข้าใจกับแผนที่แล้ว ขาก็ก้าวเดินไปสู่จุดหมายปลายทางระหว่างที่เราเดินไปกระทำไปนั่นแหละคือมรรคเดินไปเรื่อยๆกระทำไปเรื่อยๆใช้ความวิริยะภาคเพียร ไม่แวะหน้าแวะหลังไม่แวะข้างทาง เดินตรงไปตามมรรคตามแผนที่บอกไว้ เมื่อเราเดินไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วไปยืนอยู่ที่ปลายทางตรงนั้น นั่นแหละ คือผล หลวงปู่คำคณิงท่านสร้างพลังจิตกระทำสมาธิด้วยการภาวนาเจริญอานาปานสติเป็นมาตรฐานคือการเดินลมเข้าออกควบคู่ไปกับการภาวนาพุทโธนั่นเอง ส่วนเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชที่ท่านมีนั้นหลวงปู่ท่านไม่ให้ความสำคัญท่านมักจะบอกกับลูกศิษย์เสมอว่า ฤทธิ์เดชอภิญญาต่างๆมันไม่ได้พาให้เราพ้นทุกข์มันยังเป็นฌานโลกิยะ ขนาดพระเทวทัตท่านได้ฌานสมาบัติอย่างเข้มข้น มีฤทธิ์อภิญญาจนแปลงกายหายตัวได้ท่านก็ยังไม่วายตกไปอยู่ในนรกอเวจี หลวงปู่คำคณิงท่านจึงไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องฤทธิ์ถึงแม้บางท่านบางคน อยากจะขอชมบารมีเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชของท่าน หลวงปู่ท่านก็ไม่เคยแสดงให้ใครเห็นท่านก็มักจะบอกกับทุกคนว่า อาตมาอยู่กับฤทธิ์กับเดชมาตั้งแต่บวชเป็นฤาษีเป็นเวลาตั้งหลายสิบปี ฤทธิ์เดชก็ไม่เคยพาอาตมาให้หลุดพ้นได้ อย่าไปใส่ใจ มันเป็นแค่เพียงของเล่นเป็นแค่เพียงเกมกีฬาของผู้ที่ได้ฌานสมาบัติเท่านั้น เดินวิปัสสนานั่นแหละถูกทางถูกมรรค หลวงปู่คำคณิงท่านมักจะเจาะจงให้เหล่าบรรดาลูกศิษย์และญาติโยมพากันฝึกอานาปานสติก่อน เพราะอานาปานสตินั้นเป็นกรรมฐานกองใหญ่และยากที่สุด กรรมฐานมีอยู่สี่สิบกองหรือพูดให้เข้าใจง่ายๆมีอยู่สี่สิบวิธี แต่ถ้าหากได้อานาปานสติแล้วกรรมฐานอื่นๆก็ทำได้ง่าย หากใครทำอานาปานสติได้อย่างคล่องแคล่วชำนิชำนาญแล้วกรรมฐานกองอื่นๆก็แทบจะไม่มีความหมาย หลวงปู่คำคณิงเมื่อท่านได้วางฤทธิ์มาบวชเป็นพระภิกษุแล้วท่านก็หันมาเจริญอานาปานสติกำหนดดูลมหายใจเข้าออก มีสติแนบแน่นอยู่กับลมเป็นสุขในวิหารธรรมอยู่อย่างสม่ำเสมอ หลวงปู่ฝากไว้ว่า อานาปานสติถ้าอยากเจริญไว ให้ฝึกดูลมยาวก่อน สูดลมเข้าไปยาวๆตามลมมันเข้าไปให้มันสุดเลยนะ สูดมันไว้สักพักจนใจมันจะขาดนุ่นแหละแล้วค่อยๆปล่อยออกมา พอมันใจจะขาดก็ค่อยๆสูดมันเข้าไปอีกนี่คือวิธีลมยาว ให้ทำอยู่อย่างนั้นอย่างน้อยสักสิบนาทีแล้วค่อยมาฝึกลมสั้นมันจะอึดอัดหน่อยก็ให้ทนเอา พอฝึกลมสั้นสักสิบนาทีแล้วทีนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติมันจะสั้นมันจะยาวก็ปล่อยเป็นเรื่องของมัน ไอ้ที่ตามดูก็ให้มันปล่อยปล่อยมันไป มันก็จะโล่ง ทีนี้ก็กลับมาฝึกลมยาวต่อ กลับไปเริ่มที่ลมยาวเสร็จแล้วก็กลับมาที่ลมสั้น แล้วก็ปล่อยเป็นธรรมดาทำซ้ำๆอยู่อย่างนั้นอย่างละสักสิบนาที เมื่อกระทำจนเกิดความคล่องแคล่วแล้วเราก็จะรู้ก็จะเห็นสติว่าสตินั้นมีกำลังแต่ระหว่างกระทำอยู่นั้นอย่าไปอยากเป็นเด็ดขาดปล่อยมันไปตามเรื่องตามราวของมัน สุดท้ายมันจะไปเองของมันมันจะเดินทางของมันเอง อย่าไปปรุงแต่งอย่าไปใส่ความคิดปล่อยสบายสบาย จนสติเจริญเป็นมหาสติ จนสติตั้งมั่นได้นั่นแหละก็จะเห็นประโยชน์อยู่ในนั้นอย่างมหาศาล ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมก็อยู่ที่นั่นปัจจุบันธรรมก็อยู่ที่นั่น ทำให้มากเจริญให้มากจนจิตใจเคลื่อนเข้าสู่ความสงบในความสงบนั่นแหละผู้รู้จะปรากฏตัวขึ้นมา ขอให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเมื่อได้ฟังเรื่องราวปฏิปทาของหลวงปู่คำคณิงแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีดวงตาเห็นธรรมน้อมนำเอาคติธรรมไปประยุกต์ใช้กับชีวิต ชีวิตใดมีธรรมชีวิตนั่นแหละมีสุข สุขใดที่ไม่เจือไปด้วยอามิสสุขนั่นแหละเป็นสุขที่สงบแล้วค่อยพบกันใหม่สวัสดีครับ